สำหรับเนื้อหารายการของ 168 ชั่วโมงของเราจะขออนุญาตบอกคุณผู้ชมว่าเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมได้แนะนำมา และอย่าลืมว่าถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวอะไรที่ดีๆนะครับสามารถแนะนำมายังรายการของเราตามที่อยู่ที่เราขึ้นหน้าจอในขณะนี้ ผมขอนำเสนอเรื่องแรกก่อนนะครับนั่นก็คือเรื่องของเก้าอี้เพื่อสุขภาพ ถือว่าเป็นเก้าอี้มหัศจรรย์ของคุณตาแสวง
ค่ะ
คุณตาแสวงบุญชัยเดชเป็นผู้คิดค้นจากเศษไม้ที่ไม่ใช้แล้วนำมาต่อยอดเป็นอุปกรณ์แท่นยืนคลายเส้น
ค่ะ ค่ะแก้ปวดเมื่อยปวดหลังได้นะ
นะครับห รือเป็นแนวนวดไงแก่ผู้ที่สูงอายุนะครับในโรงพยาบาลนะครับ
อืม
เรื่องราวต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปทุมธานีและต่อยอดไปยังโรงพยาบาลของรัฐนะครับ จนวันนี้เป็นสินค้าภูมิปัญญาต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่น ผมจะให้ทีมงานไปสัมภาษณ์ลูกสาวของคุณตาแสวง คุณนายนาบุญชัยเดชครับ
วันนี้รายการ 168 ชั่วโมงจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับเก้าอี้มหัศจรรย์เพื่อสุขภาพ จากภูมิปัญญาชาวบ้านผลงานของคุณตาแสวงบุญชัยเดชผู้คิดค้นจากการนำเศษไม้ที่ไม่ใช้แล้ว มาพัฒนาต่อยอดกลายเป็นอุปกรณ์แท่นยืนคลายเส้น ที่ใช้ในการแก้อาการปวดเมื่อยปวดหลังป้องกันโรคต่างๆ แก่กลุ่มผู้สูงวัยในโรงพยาบาลอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีและได้ต่อยอดไปยังโรงพยาบาลของภาครัฐที่ช่วยในการบำบัดผู้ป่วยในแผนกกายภาพบำบัดและอายุรกรรม จนตอนนี้กลายเป็นสินค้าภูมิปัญญาต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่นไปแล้วล่ะค่ะ
คุณตาแสวงน่ะเขาได้ คิดค้นประดิษฐ์เก้าอี้ยืนสุขภาพเนี่ยมาจากว่าการมองเห็นของเขาในวัยเด็ก คืออากงเขาว่าใช้แม่ของพี่เนี่ยก็มีอาการปวดหลังปวดขา เพราะว่าแม่พี่นี่น้ำหนักเยอะ พ่อพี่ก็เลยลองคิดดูว่าเคยเห็นกงเราทำนะเขาทำแล้วเขาหายสุขภาพดี พ่อพี่ก็เลยลองทำดู
คุณนายนาบุญชัยเดชลูกสาวคุณตาแสวงที่รับช่วงต่อจากคุณตาเล่าว่า เก้าอี้เพื่อสุขภาพนี้ที่คุณตาแสวงลงมือสร้างขึ้นมานั้น คือภูมิปัญญาของชาวจีน มีลักษณะเป็นเก้าอี้ไม้ที่เตี้ยประจำบ้าน ใช้สำหรับยืนบนแผ่นไม้ ปรับองศาให้เอียงขึ้นได้ 45-50 องศา โดยวิธีการใช้งานคือขึ้นไปยืนบนแท่นไม้ วางเท้าในลักษณะรูปตัววี และทำท่าบริหารร่างกาย 8 กระบวนท่า เป็นเวลาประมาณ 10-15 นาทีต่อวัน แก้อาการปวดหลังปวดเอว คอเคล็ดไมเกรน และอีกมากมาย
ถ้าว่างเป็นยืนว่างเป็นยืน มันเป็นกายภาพบำบัด มันไม่ใช่แบบพาราเซตามอลพอใช้กินเข้าไปแล้วหายปวดอย่างนี้ไม่ใช่ ต้องขยันอาศัยลูกขยันว่าว่างแล้วเราก็ยืน พอเรารู้สึกเจ็บเราลง ลงแล้วเราก็ไปทำกิจวัตรส่วนตัว แล้วก็กลับมายืนใหม่ ตาเรามองไปที่ปลายนิ้วนะคะ ปลายนิ้วเคลื่อนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆตาก็ตาม
และเก้าอี้เพื่อสุขภาพของคุณตาแสวงนี้ยังได้รับการรับรองจากสำนักโรคติดต่อใหม่กรมการควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขในแง่ของการเป็นเครื่องมือเพื่อสุขภาพอีกด้วยล่ะค่ะ
ลองใช้ดูแล้วบอกว่าไม่หาย คือคนที่ไม่ยืน คนที่รู้สึกท้อ เพราะว่าต้องบอกว่าขึ้นไปยืนเนี่ยเจ็บ บางคนรู้สึกเจ็บไม่เอาแล้ว ไม่ทำ ก็จะบอกว่าไม่หาย ก็คือเขาไม่ทำ แต่ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอ โดยที่ไม่ต้องไปเร่งรีบ วันละนิดวันละหน่อย ถามว่าหายไหม หายแน่นอนค่ะ
และนี่ราคาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านที่ราคาประหยัดปลอดภัยและเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในอุปกรณ์ออกกำลังกายที่ใช้ในการยืดเส้นป้องกันโรคข้อกระดูกต่างๆเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยอีกด้วยล่ะค่ะ